สวัสดีครับ ผมไทเกอร์นะครับ พบกับพวกเรา อีเลียตโตนะครับ YouTube Channel สำหรับเทรดเดอร์นะครับ วันนี้ผมอัปเดตตัว Ordinal นะครับ ประจำวันที่ 9 นะครับ เวลาก็เกือบๆจะเที่ยงคืนนะครับ โดยภาพใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะเป็น 1 2 3 4 5 ตรงนี้นะครับ ครบคลื่นแล้วนะครับ แล้วก็ต่อจาก 1 2 3 4 5 เนี่ยผมกำลังพิจารณาอยู่นะครับ ว่ามันจะเป็นตัว correction ชุดไหนนะครับ โดยถ้าผมเปิด time frame 1 ชั่วโมงนะครับ 1H นะ มันก็จะเห็นว่าตัวหลักๆนะครับ มันจะมีที่ผมเขียนเป็นดีกรีสีแดงเอาไว้นะครับ จะเป็น A B C ตรงนี้นะครับ โดยผมจะมองชุดทั้งหมดนะครับ เป็น correction ที่ต่อจากตัว 1 2 3 4 5 เมื่อกี้ จะมองทั้งหมดเนี่ยมันเป็นตัว correction flat นะครับ โดยที่ตรงนี้จะเป็น A B C นะครับ แล้วก็จะเป็น A B C ขึ้นไปนะครับ โดยที่มีเป้าหมายอยู่ที่ช่วงราคา 82 US ดอลลาร์นะครับ จนถึงราคา 89 US ดอลลาร์นะครับ ก่อนที่จะมีการวิ่งกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นชุด B นะครับนะ โดยเป้าหมายตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือ 61.8 ของชุด A ตรงนี้นะฮะ ถ้าวาดตาม Fibo แบบเป๊ะๆเลยนะครับ ผมก็จะวาดแบบนี้นะครับ มันจะมีนี้นะครับ แนว 80 นะครับ จนถึง 87 นะฮะ ซึ่งไอ้กล่องนี้ผมเขียนเอาไว้เพราะว่ามันเราไม่รู้แน่ชัดว่าราคามันจะวิ่ง 61.8 เป๊ะๆไหมนะฮะ ก็เขียนกล่องเอาไว้ว่าเป็นแนวที่แบบราคาจะมาถึงนะครับ ก็มี 61.8 กับ 78.6 นะครับ ที่ผมวางไว้ตอนนี้นะฮะ ซึ่งนั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่ามันถึงเป้าเนี่ย ก็อาจจะมีสัญญาณการขายเพื่อทำขา C ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็นะครับ ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยนะฮะ วิ่งมาที่ 61.8 หรือว่า 78.6 เนี่ยนะฮะ พอมาถึงนะฮะ อันนี้คือขา 5 นะ ซึ่งมันจะสั้นมาก คือมันอาจจะพุ่งปี๊ดไปทำ5ขยาย แต่มันอาจจะสั้น มันอาจจะกินเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็พอมาถึงโซนนี้หรือโซนนี้นะครับ เราวัดเป้าได้ว่าโอเค มีความเป็นไปได้ที่จะลงกับทำขา C ใช่ไหมครับที่ผมบอก ซึ่งขา C เนี่ยควรจะเคลื่อนตัวเป็นเทรนนะฮะ ก็จะมีแนวนี้นะครับที่ผมทำไว้นะครับ ก็จะมีแนวนี้ครับ ปกติเราใช้เป็น 100% ของขา A นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าขา C จบตรงนั้นนะ ถ้าขา C จบตรงนี้ 100% ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ100ประมาณนี้นะครับ ซึ่งไอ้ระยะตรงนี้ผมไม่ได้ขีดตามตัวขา C ระยะทางที่มัน retracement เทียบกับ A นะครับ แต่ว่าผมเขียนเป็นอันนี้ครับในกรณีที่ผมมองตัวทั้งหมดใช่ไหมครับ เป็น impulse ชุดแรก และมองว่ามันเป็นชุดขึ้น 2 เนี่ยนะครับ ก็จะหมายความว่า มันก็จะมีการ retest ลงมาถูกไหม retest ลงมาในระดับตั้งแต่ 38.2 จนถึง 61.8 นะครับ ที่ผมวางเอาไว้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ 38.2 2 50% 61.8 นะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะลงลึกนะครับ ก็จะลงมาที่ 57 US ดอลลาร์นะครับ อยู่ที่ 46 US ดอลลาร์ แล้วก็ที่ 36 US ดอลลาร์นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นชุด 1 ใหญ่แล้วก็ 2 จริง ๆ นะฮะ ผมก็คาดหวังให้มันลงเนี่ย 61.8 นะครับ เพราะว่าตามทฤษฎีแล้วเนี่ยต่ำกว่าระดับ 61.8 เนี่ยค่อนข้างขึ้นไปได้อย่างแข็งแรงนะครับ ไม่ดูเป็นแบบคนเม่าเข้าตลาดกันมากเกินไปนะครับ อันนี้เป็นมุมแรกนะครับที่ผมมองไว้ แล้วอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็คือมองว่าตัวชุด correction เนี่ยลงสั้นมากเลยนะครับ โดยเมื่อกี้เนี่ยเรามองชุด correction เป็น A B C สีแดงนี่ใช่ไหมครับ แต่ว่าอีกชุดหนึ่งเนี่ยผมจะมอง correction ชุดนี้เป็นตัว WXY ตรงนี้นะครับ ผมเป็นอีกก่อนแกน super cycle นะครับ เป็น W นะครับ A B C แล้วก็ X แล้วก็ A B C ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะมองว่าตัว correction ชุดนี้นะครับ จบตรงนี้ที่ราคาตอนนี้นะครับ ราคา 55.475 เนี่ยครับ คือราคาที่ correction ชุดนี้จบ แล้วราคาเนี่ยครับจะวิ่งกลับขึ้นไปอีกนะครับ โดยที่ถ้าเกิดว่านะครับ ถ้าเกิดว่ามันลงมาที่ตรงนี้จริง ๆ แล้วมันจบนะครับ จะมองได้ว่าตรงเนี้ยมันเป็นเพียงแค่ 38.2% นะครับ ซึ่งขา correction เนี่ยเป็นแค่ 38.2 ซึ่งเราจะมองได้ว่าชุดที่ทำขึ้นต่อไปนะครับ อาจจะเป็นขา C ของชุดทั้งหมดนี้ที่เราจะมองมันเป็น A B C แทนนะครับ อาจจะเป็น A B จบตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ C นะครับ ขึ้นไปตรงนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้จริงนะครับ และด้วยกรณีที่ผมบอกไปในดีกรีย่อยๆ ตรงนี้นะครับ ที่มันจะเป็น 1 2 3 4 5 นะครับ อาจจะเป็น 1 2 3 4 5 ย่อยของชุดที่กำลังขึ้นไปทำ C นะครับ โดยที่ปกติแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็น A B C เนี่ยมันจะเป็น flat เอ้ยมันจะเป็น zigzag ใช่ไหมครับ ซึ่งเป้าหมายของ zigzag เนี่ยควรจะ 100% นะครับของชุด A นะครับของชุดขา C เนี่ยควรจะ 100% ของชุด A นะครับ ซึ่งราคาเนี่ยครับ ถ้ามันจะดีดกลับขึ้นไปเลยเนี่ย ก็ 149.76 นะครับ US ดอลลาร์ ซึ่งก็ถ้าเกิดว่ามีการวางแผนดีๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะ ขึ้นจากราคาณปัจจุบันตอนนี้นะครับ ที่ผมดูอยู่ก็คือ 11โมงครึ่งนะครับ 5ทุ่มครึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นไปประมาณ 117% นะครับ ซึ่งค่อนข้างสูงเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าเราวางเป็นตัว long position นะครับ ซึ่งมีการ stop loss นะครับ ที่คลื่นตรงนี้นะครับ มี 1 สมมติว่าตรงนี้เป็น 1 2 นะครับ stop loss ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ขึ้นไปที่ 149 นะครับ ถ้าคุณเสี่ยง 1R นะครับ คุณจะได้กลับมาจนถึง 6R เลยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ 1R คุณอาจจะ 5% นะครับ เพราะ 5% ได้กลับมา 30% นะครับ ก็ค่อนข้างคุ้มนะครับ แต่ว่านั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่ามันหลุด stop loss มาเนี่ย เราก็ต้องพิจารณานะครับ ว่าเป็นเคสแรกที่เรามองไว้ก็คือ จะมีการลงมาทำขา C ก่อนนะครับ ตรงนี้ซึ่งก็ผมก็วางแนวไว้แล้วนะครับ แนวที่ว่าก็คือ 36 นะครับ 48 แล้วก็ 57 นะครับ ที่จะลงมา แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าต้องมีการวิ่งกลับขึ้นไปทำชุดนี้ก่อนนะครับ ให้ถึงราคาประมาณ 82 US ดอลลาร์นะครับ หรือ 90 US ดอลลาร์นะครับ ก่อนที่จะวิ่งกลับลงมานะครับ ตามแนวที่ผมวางไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Ordinal ก็วางแผนเล่นกันดีๆนะครับ ช่วงนี้ ก็ ผมคิดว่านะครับ ผมคิดว่าตัวใหญ่ๆ อย่าง Bitcoin เนี่ย มันจะเอฟเฟกต์ต่อตัวที่ขึ้นมาแล้วนะครับ แบบพวก Pepe Ordinal หรือว่าพวก ตัวที่ขึ้นมาแรงๆ แล้วพวก Solana นะครับ พวก Dogecoin พวก Shiba เนี่ยครับ อาจจะเอฟเฟกต์อยู่ นะครับ ถ้า <coughs> Bitcoin มันลงนะฮะอาจจะพาพวกนี้ลงด้วย แต่ว่า ในตลาดเนี่ย มันก็จะมีคริปโตบางตัวที่ เคยขึ้นไปสูงแล้วราคาลงต่ำแต่ในขณะที่ Bitcoin กำลังขึ้นเนี่ย ราคาพวกมันยังไม่สามารถขึ้นได้นะครับ ซึ่งถ้าเรา สามารถหาคริปโตตัวเหล่านั้นได้เนี่ย เราอาจจะได้โอกาสในการเก็งกำไรนะครับ นะฮะก็คือเราจะเสี่ยงต่ำเพื่อกำไรที่สูง ประมาณนี้ครับสำหรับ Ordinal แล้วก็สำหรับภาพรวมนะครับ ก็มีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อยากได้ตัวไหนก็บอกได้นะครับสำหรับ IOST นะฮะ เดี๋ยวอาร์มเขาจะลงพรุ่งนี้นะครับ ก็เขาบอกผมแล้วว่าจะลงพรุ่งนี้นะครับ หรือถ้าเกิดเขาติดธุระอาจจะลงมะรืนแทน นะครับ ก็วันนี้ครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ